เสียงบรรเลงดนตรีไทยอันไพเราะที่มาพร้อมกับท่วงท่าร่ายรำอันอ่อนช้อยจากนักแสดงโขนในชุดพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าเหล่าดุริยนาฏกรไม่เพียงจัดแสดงเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 7 ที่ทรงสร้างโรงมหรสพหลวงแห่งนี้หากยังเฉลิมฉลองศาลาเฉลิมกรุงในโอกาสครบรอบ 80 ปีในปีนี้โดยยังคงพิธีดั้งเดิมไว้ไม่ต่างจาก 8 ทศวรรษก่อนทั้งพิธีบวงสรวงแบบพราหมณ์และพิธีสงฆ์แบบพุทธที่ทำบุญเลี้ยงพระจำนวน 10 รูปตามขนบพิธีหลวงศิลปินและนักแสดงจำนวนมากที่แจ้งเกิดจากเวทีนี้ยังคงเดินทางมาร่วมงานอย่างอบอุ่นแสดงถึงความผูกพันต่อศาลาเฉลิมกรุงที่ไม่เสื่อมคลายไปตามกาลเวลา
แพร่ภาคหนังที่นี่มาเป็นเวลาเกือบ30-40 ปี สองคนกับหม่อมหลวงรุจิราน่ะที่นี่เป็นที่หลับที่นอนของแม่เลยสมัยนั้น นอนหลับ ภาคหนังอยู่ที่นี่ทั้งวันกลางคืนไม่รู้กี่สิบเรื่องแล้ว ที่นี่จะเป็นที่ตายของแม่ละ มันร้อยๆเรื่องเลยละ
ความจริงแล้วนะชื่อผมสีเทานะ ชื่อผมสีเทาเกิดที่เฉลิมกรุง ครับเพราะผมพากย์หนังจังหวะของหนังเนี่ย ถ้าหาไม่หาอยู่ที่คนพากย์ก็มีตอนเห็นหันหน้ามา แล้วออกคำพูดอย่างแหมสวยที่สุดเลยว่าอะไรเนี่ยมันหันถ้าผิดจังหวะนิดเดียวก็ เรียกว่าไม่ได้
ศาลาเฉลิมกรุงสร้างขึ้นในปี 2476 ตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระราชประสงค์ให้สร้างโรงมหรสพที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียขณะนั้นโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมงดงามที่ผสมผสานศิลปะไทยเข้ากับศิลปกรรมตะวันตกและจัดฉายภาพยนตร์ต่างชาติเสียงในฟิล์มจนได้รับฉายาฮอลลีวูดเมืองไทยแม้จะเผชิญวิกฤตจนต้องหยุดกิจการไปช่วงหนึ่งแต่โรงมหรสพหลวงแห่งนี้ยังคงเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์ศิลปะประจำชาติโดยเฉพาะการแสดงโขนที่ยึดถือแบบแผนการแสดงโขนไว้ไม่ต่างจากในอดีตแต่ประยุกต์เนื้อเรื่องให้กระชับและใช้เทคนิคทันสมัยเพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่นอกจากนั้นยังส่งเสริมเยาวชนที่รักนาฏศิลป์ไทยให้มีโอกาสฝึกฝนศิลปะการแสดงชั้นสูงจากผู้เชี่ยวชาญ
มีการฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้นมีท่าขึ้นลอย มีท่าสู้กับยักษ์ที่เพิ่มมากขึ้นก็ต้องฝึกเพิ่มมากขึ้นนะฝึกให้ชำนาญนะครับผมจะได้ไม่พลาดในการแสดงครับ ที่ผมสนใจทางด้านโขนเพราะว่า หนึ่งเลยผมเป็นคนไทยครับ ผมก็อยากจะ ผมชอบของไทยๆครับ ผมอยากอนุรักษ์ของไทยๆแต่
สิ่งเหล่านี้บรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างไว้ให้กับเรา มันเป็นสิ่งที่งดงาม มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มันสามารถที่จะบ่งบอกความเป็นชาติไทยของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝังตรงนี้ไปให้เยาวชนไทยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ในส่วนของเทคนิคที่เรานำเอามาผสมผสานเนี่ยมันจะทำให้ดูง่ายขึ้น เด็กก็สามารถดูติดตามได้อย่างเนื้อเรื่องก็กระชับ แต่ว่าไม่ทิ้ง ความสำคัญของการแสดง รูปแบบการแสดงนี้เรายังคงยึดเอาไว้
ไม่เพียงจัดแสดงโขนเพื่อสืบสานศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ศาลาเฉลิมกรุงยังเปิดพื้นที่ให้กับการแสดงอันหลากหลาย ทั้งละครเวที ดนตรี รวมถึงการประกวดร้องเพลง เพื่อสร้างความบันเทิงและสร้างจิตสำนึกความเป็นไทยให้คงอยู่ต่อไป การแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงชุดหนุมานจัดแสดงในโอกาสครบรอบ 80 ปี โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์เวลา 19:30 น.